นายยอดอายุ หกสิบเจ็ด ปี นอนขดตัวบนถนน สภาพร่างกายเปลือยเปล่า ไม่มีเสื้อผ้าแม้แต่ชิ้นเดียว นายยอดนอนตากฝนแบบนั้นบนถนนพหลโยธิน สายอำเภอเมืองชัยนาท อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท เป็นเวลาหลายชั่วโมง สร้างความตกใจให้กับคนที่ใช้รถสัญจรไปมา เกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุ จึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและเมื่อปลุกนายยอดขึ้นมา ได้พูดว่ามาจากนครสวรรค์ กินเหล้าเยอะจนเป็นสภาพนี้ อีกรายลักษณะคล้ายกันเกิดขึ้นภายในซอยวิทยาลัยชุมชนตราด เป็นชายอายุ ยี่สิบหก ปี ชื่อเต้ นอนอยู่บนพื้นผิวการจราจรอยู่บริเวณช่องทางวิ่งของรถจักรยานยนต์ สภาพเมาหนัก ปลุกไม่ตื่น ไม่สวมเสื้อ นอนตากฝนสร้างความตกใจให้กับชาวบ้านที่สัญจรบนถนน ซึ่งทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ และทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ทั้งสองเหตุการณ์เกิดขึ้นต่างที่ต่างเวลา แต่สิ่งที่เหมือนกัน คือผู้ก่อเหตุนอนเปลือยกลางถนน เมา ขาดสติ ซึ่งทั้งสองคนกินเหล้าเมาหนักมาก และคาดว่ากินสะสมมาเป็นเวลานาน กลายเป็นพฤติกรรมประจำวัน จนแอลกอฮอล์มีผลกระทบต่อสมองข้อมูลจากสสส.ระบุว่าการดื่มแอลกอฮอล์ต่อเนื่องสมองจะหดเล็กลง ส่งผลต่อหยักสมองและร่องสมอง โดยเฉพาะสมองส่วนฮิปโปแคมปัส ที่เกี่ยวข้องกับความจำ ยิ่งดื่มมากยิ่งมีผลกระทบมาก ยิ่งเสี่ยงต่อสติและความจำ เพิ่มความเสี่ยงภาวะสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ ซึ่งส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตและต่อสังคมโดยรวมอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด เช่นกรณีคนเมาสองรายนี้หากจะฟื้นฟูสมอง ต้องหยุดดื่มแอลกอฮอล์ เป็นการลดสารพิษเข้าไปทำลายเซลล์สมอง ทำให้เซลล์ฟื้นตัว ดังนั้นเพื่อรักษาสมอง ไม่ให้เป็นแบบเหตุการณ์นี้ มาลดละเลิกเหล้ากัน เริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ เพื่อให้สมองได้มีโอกาสฟื้นฟู หรือหากอยากได้คำปรึกษา สามารถโทรขอคำปรึกษาฟรีได้ที่สายด่วน หนึ่งสี่หนึ่งสาม